คือนมคือดีอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ คือในความรู้สึกว่า คือปีนี้จะเป็นปีที่กินเจแบบว่า happy สุดๆ เพราะว่า คือต้องบอกว่านมธัญพืชเนี่ยเขาแบบดีมาก สวัสดีค่ะ เน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูเจนะคะ อีกเมนูนึงค่ะสำหรับเมนูในคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาพาทำเมนูมัทฉะลาเต้เย็นกันนะคะ แต่ว่าเป็นสูตรเจค่ะ ส่วนผสมที่เราจะใช้นะคะ ก็มีไม่เยอะเลยค่ะ ก็จะมีผงมัทฉะนะคะ มัทฉะนี้เนี่ยก็คือใช้เป็นมัทฉะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Oriental Coffee เรานี่แหละ เพราะฉะนั้นก็คือทำเมนูเจได้นะคะแล้วก็เนี่ยจะมีผงธัญพืชเจค่ะ ก็เป็นผงธัญพืช ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นั่นแหละค่ะ มีถั่วเหลือง มีข้าวโพด มีข้าวอบแห้ง มีกะทิผงนะคะ เรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธัญพืชดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็เราจะเพิ่มความหวานกันด้วยน้ำเชื่อมธรรมดานี่แหละค่ะ ยี่ห้อมิตรผล ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ค่ะ ก็เรามาเริ่มต้นเลยดีกว่า วันนี้เนี่ยจะทำเป็นเมนูสำหรับ สอง สูตร สอง แก้วนะคะ ก็คือขนาดแก้ว สิบหก ออนซ์ แล้วก็แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ อยู่ในคลิปเดียวกันเลยค่ะ จะได้แบบว่ามาดูด้วยกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายแก้วไซส์ไหนก็มาดูได้เลยค่ะ เริ่มต้นเรามาทำกันที่เมนูสำหรับสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ก่อนนะคะ สำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ นี่ก็จะใส่ตัวนมเจของเรานะคะ เจ้าตัวนมเจนี่ก็คือเราทำมาจากผงธัญพืชนะคะ แล้วก็เอามาผสมน้ำร้อนค่ะ แล้วก็เอามาทำเป็นนม เรียกว่าใช้ได้ในทุกเมนูเลยค่ะ นี่ก็คือใช้อัตราส่วนนะคะ ก็คือผงธัญพืชหนึ่งส่วนบวกด้วยน้ำสองส่วน แล้วก็เอามาผสมกันใส่เป็นนมได้เป็นนมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ พร้อมใช้ว่างั้น เราจะใส่นมเจกันนะคะ ที่สี่ออนซ์ค่ะ สำหรับสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ อันนี้สามออนซ์นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งออนซ์ จริงๆต้องบอกว่าเจ้าตัวผงธัญพืชเจอันนี้เนี่ยเขามีความหวานอยู่แล้วนะคะ หวานเบาๆค่ะ อันนี้แต่นี้เราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ เราหวานเบาๆ คือหวานจากถั่วจากข้าวโพดจากข้าวนี่แหละ ทีนี้พอถ้าหากว่าเราไม่ได้ชอบหวานมากจริงๆก็คือแค่นี้พอแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับบางท่านที่แบบว่าเราขายเราอยากจะแบบเอ้ยให้ลูกค้าแบบหวานปกติไปเลยหรืออะไรเงี้ยค่ะเราเพิ่มไซรัปมาได้นะคะ ไซรัปจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้อยากให้เพิ่มมากนะคะ เอาสักประมาณแค่ สิบมิลลิลิตร ก็พอค่ะ ไม่ต้องแบบหวานเจี๊ยบมากนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่มาแค่เนี้ยพอแล้ว อ่า ใส่มาเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ มัทฉะค่ะสำหรับมัทฉะนะคะเนี่ยใช้น้ำร้อนที่สองออนซ์ค่ะน้ำร้อนสองออนซ์นะคะแล้วก็ผงมัทฉะค่ะมัทฉะนะคะเราจะใช้ที่สองช้อนชาก็เป็นช้อนชาทีสพูนแบบนี้แหละค่ะเนี่ยก็ใส่มาเลยนะคะแบบไม่ต้องพูนนะคะถ้าแก้วสิบหกออนซ์จะเป็นสองช้อนชาแบบพอดีพอดีไม่ต้องพูนไม่ต้องกดไม่ต้องอัดนะคะเนี่ยแค่นี้ค่ะเขย่าเขย่าให้มันแบบพอดีพอดีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คนให้เข้ากันค่ะ พอเราได้ส่วนผสมสองอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ได้ทำเป็นแบบมัทฉะลาเต้แบบแยกชั้นนะคะจะได้แบบสวยงามสวยงามเนี่ยก็ใส่น้ำแข็งเลยค่ะ แล้วเราก็เอามัทฉะเนี่ยค่ะเทท็อปหน้าได้เลยค่ะ ก็แค่นี้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูมัทฉะลาเต้แก้วสิบหกออนซ์สูตรเจค่ะ สำหรับสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะก็ง่ายเหมือนกันละค่ะก็คือเราจะใช้นมเจนะคะนมธัญพืชเจเนี่ยที่ห้าออนซ์ค่ะเดี๋ยวนี้ก็เทลงมาเลยนะคะห้าออนซ์ อันนี้สามนะคะ แล้วก็สองค่ะ ถ้าชอบหวานก็เพิ่มน้ำเชื่อมลงไปนะคะที่ประมาณที่ประมาณสัก สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะหรือว่าครึ่งออนนะคะแค่นี้พอค่ะแต่ว่าถ้าชอบแบบไม่หวานมากหวานเบาๆจริงๆแล้วคือไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมเลยนะคะนี่ก็ใส่ไปจะได้แบบว่าสำหรับแบบ ร้านขายน่าจะอยากให้ลูกค้าดื่มง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ คน สำหรับมัทฉะนะคะเนี่ยจะใช้น้ำร้อนที่สามออนค่ะน้ำร้อนสามออนค่ะแล้วเราก็มาใส่ผงมัทฉะผงมัทฉะเราก็ใส่สองช้อนชาเหมือนเก้าสิบหกออนนะคะแต่มีความแบบพูนๆนิดเล็กน้อยนะคะเนี่ยค่ะให้มีความพูนนิดนึง ก็คือเรียกว่าปริมาณเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแค่นี้นะคะมีความพูนนิดหน่อยพอแล้วค่ะเพราะว่านี้เป็นมัทฉะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นแบบเข้มข้นอยู่แล้วนะคะเป็นชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะก็ก็จะได้ชาเข้มๆนี่แหละ อ่า แค่นี้ค่ะเสร็จแล้วเห็นไหมสองส่วนของเราเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเราก็เอามา ประกบร่างกัน เติมน้ำแข็งนะคะ แล้วเราก็ ท็อปหน้าด้วยมัทฉะค่ะ แค่นี้เองแค่นี้เองค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูมัทฉะลาเต้นะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะว่าเราได้มัทฉะลาเต้ออกมาที่เป็นรสชาติยังไงบ้างนะคะมีความหวานมันมีความจืดมีความเข้มข้นมีความอะไรยังไงมาชิมกันค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นชิมที่แก้วสิบหกออนซ์นะคะอืมชิมนมก่อน คือนมคือดีอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ คือในความรู้สึกว่า คือปีนี้จะเป็นปีที่กินเจแบบว่า happy สุดๆ เพราะว่า คือต้องบอกว่านมธัญพืชเนี่ยเขาแบบดีมาก อืม อร่อยอ่ะ ก็เป็นมัทฉะหอมๆ เข้มๆ ชาเลยค่ะ แล้วก็หวานมันนมแบบ คือไม่ได้รู้สึกว่ากินเจเลยอ่ะ อืม ดีอ่ะ หอมเข้ม อันนี้แก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะ ต้องอร่อยเหมือนกันแน่นอน <laughs> น่ะ คือนมแบบอร่อยอ่ะ กินกินนมเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะ ฮ่า เข้ม อร่อย หวานมัน หอมชา ดีหมดเลยนะคะ ค่ะเน่มาแชร์ให้นะคะสำหรับเมนูมัทฉะลาเต้เจค่ะ แก้วสิบหกออนซ์แล้วก็แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ถ้ายังไงไปลองทำกันดูค่ะ ง่ายๆแบบนี้แหละ แล้วก็มีของที่เราต้องทำก็ไม่กี่อย่างเองนะคะ ได้มาเป็นเมนู อร่อยๆ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ถ้ายังไงแล้วลองทำกันดูนะคะ ทำแล้วชอบหรือไม่ชอบมาคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ค่ะ หรือว่าอยากจะมาแนะนำติชมอะไรเพิ่มเติม อยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ให้เน่ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆอีกนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มัทฉะลาเต้เย็นสูตรเจค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำกันดูค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ